โอ้สามสิ่งนี้ มาพบกัน ในเวลาเดียวกัน ไม่ใช่ธรรมดานะนี่ มีเจ้ากิ้งกือ มีกล้วยสุก มีเจ้าบัดดี้ อยู่ในที่เดียวกัน โอ้ไม่ใช่หาได้ง่ายๆนะครับ เป็นสิ่งที่ยากนะ พญากิ้งกือไปไหนเนาะ แต่งมๆไปไหนนี่ ไปค่อยไปลูก ไปก่อนเดี๋ยวค่อยฟันเอา เดี๋ยวไปทับใส่เขา นะบัดดี้เนาะ นะบัดดี้เนาะ ทับใส่เขานะลูกเนาะ ฮะโอเคไหม ฮะ นั่งลง นั่งลงสวยๆนั่งลงก่อน คอยคอย คอย คอยนั่งลง คอยก่อน คอยคอยสวยๆนั่งลงก่อน นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงสวยๆคอย คอย คอยหันคอยหัน คอยสวยๆ คอยก่อนคอยก่อน คอยก่อนคอยก่อนลูกคอยก่อน คอยก่อน <laughs> คอยอย่าใจร้อนเถอะเฮ้ยไม่ให้สอนให้เป็นแมวใจร้อนนะ ให้เป็นแมวใจเย็นนะ คอย คอยคอยคอยลูกรู้จักคอยไหม เพิ่นว่าคอยก็ให้คอย ไม่ใช่ใจร้อนจะไปท่าเดียวไม่ได้ สอนให้เป็นแมวใจเย็นนะ เพิ่นว่าคอยก็ต้องคอย เพิ่นว่าคอยก็ยังไปอยู่ เพิ่นว่าคอยรู้จักไหมคอย คอยฟังออกไหมทับจับนะ ทับจับนายฝรั่งเลยนะคอยคอยไง คอยอยู่คอยเข้าใจไหม อยู่คอยเห็นไหม <laughs> อยู่คอยอยู่คอย โอ้เดี๋ยวลมตก โอเค พอดี แดดบ่ายคอย ส่วนเครือนี้เอาไว้ก่อน ยังไม่ได้ที่ รออีกรอบหน้า เดี๋ยวไม้ ส่วนนั้นล้างต่อเสริมทับให้แข็งแกร่ง ให้แข็งแรง ขึ้นอีกทีนึง ไม่ให้หักโค่นก่อน นี่ยังอ่อนอยู่ ส่วนปลายไม้นั้นมาล้างต่อ ให้แข็งแรง แข็งแรงโอ้ ถ่ายเอาดอกไม้ก่อน โอ้ดอกอะไรสวยงาม FC ท่านใดรู้จักบอกหน่อยเด้อนี่ เป็นดอกอะไรนี่สวยงามมาก ไม่เคยเห็น สวยสวยสวย มาที่ เจ้าเห็นไหมลูกเคยเห็นไหม เคยเห็นไหมดอกนี่ จ้องปลา น้ำใสเห็นไหม น้ำใสไหลเย็น โอ้ เจ้าบัดดี้จ้องปลาแน่ๆเห็นไหมลูก ได้ปลาไหม จะกัดเอาปลาเหรอ ก็กินแล้วเหรอ ก็กินอิ่มแป้แล้วเหรอปลากรอบ ปลากรอบแก้ว กินแล้วไม่ต้องเอาแล้ว เปิ้นอยู่ในน้ำไม่ต้องไปกัดเปิ้นลูกบาปมันจะเป็นบาปรู้ไหม บาปมหันนะ ทำลายชีวิตเปิ้นบาปนะ โอ้นี่เห็นไหม โอ้หอยเชอรี่ กลุ่มไข่หอยเชอรี่นี่ โอ้ย ชีววิทยาเห็นไหม การดำรงชีพของหอยเชอรี่ เพื่อจะไข่ไว้ที่ต้นไม้นะครับฟักไข่ไว้ หน่อยเพิ่นก็ฟักเป็นตัว โอ้อย่าไปทำลายเพิ่นนะ ต้นไม้ข้างชายลำเหมืองนี่เห็นไหม ครั้งก่อนพัฒนา เหลือไว้ หอยน้อยใหญ่ก็ได้มาอาศัย ได้ฟักไข่ เพื่อเป็น อาศัยแพร่พันธุ์ต่อไปครับ เป็นความสมดุลของ ชีววิทยา สิ่งแวดล้อมครับ โอ้สวยสวยสวย ไข่หอยเชอรี่นะครับ สีชมพู นี่สวย สีชมพู สวยงามครับ สวยงามมาก ความสวยงามของ หอยเชอรี่นะครับ โอ้ปลา โอ้ปลาพบเลย โอ้ เสียงปลาพรุบเลย เสียงปลาทรบเลยไปดิ โอ้เสียงปลาครุบเลย เห็นไหมได้ยินไหมลูกได้ยินไหม ได้ยินเสียงปลาไหม อิ่มไหมวันนี้อิ่มไหมเดี๋ยวค่อยกินอีกเดี๋ยวค่อยกิน เนาะกินน้อยๆก่อน หิวมากไปสวาบไม่ได้นะ สวาบปาบไม่ได้นะกัด ค่อยๆกิน โซเลยรู้สึกว่าโซโซ หอม รู้เลยซีดเซียว เนาะเหมือนคนไม่ได้กินข้าวนานป่านนั้นนะ อดเอาลูก รู้เลยเนี่ย โอ้ยลูกค่ะอ่อนเลย ดูรู้เลยสูบหน้าตาสูบเซียว หลายวันไม่ได้กินข้าวนะลูกนะ เดี๋ยวเบิร์ดเอาปลาทูให้เนาะ ให้ญาติจิตทอดปลาทูให้นะลูกเนาะ ดิบมันกินไม่ได้ต้องทอดก่อนเนาะ ทอดก่อนค่อยกินนะลูกเนาะ โอ้ลูกอ่อนนะนี่รู้เลย อ่อนแรง อ่อน หน้าตาซีดเซียวอ่อนแรงเลยรู้เลย อดเอาอดเอาบึดบึดทอดปลาทูให้เนาะ บึดได้กินปลาทูทอดโอเค ข้าวกล้วยไปไว้ก่อน ชั้นนี้เอากล้วยไปไว้ก่อน โอเค ขอไปละ คุณป้าคุณลุงเจ้าปีชาว่า โอเค ได้ยินเสียงบนบ้านลงมา โอเค ชาว่า เอาเถอะป้าเอา วันนี้ถูกที่หนึ่งเอาทานให้หน่อยเด้อว่าโอเค ถูกที่หนึ่งเดี๋ยวทานให้